สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้พิมพ์จะพาพี่น้องไปเที่ยวบ้านเพื่อนฝรั่งนำกันนะจ๊ะ มาเดินทางไปนำกันจ้า
In the earth.
ก่อนวันคริสต์มาสเนาะจ้ะ มาเบิ่งจ้าพี่น้อง อัน บ้านเพื่อนฝรั่งเขาเจ้ามี วิธีการมัด เชือกเนาะจ้ะมีหลายรูปแบบเลยเนาะจ้ะเบิ่ง แปลกดีเนาะจ้ะพิมพ์ก็เพิ่งสังเกตเห็น เจ้า สอนเรียนรู้ มีหลายรูปแบบนะจ๊ะวิธีมัด พิมพ์ว่าน่าจะเป็นวิธีมัดเชือก ถ้าบ้านเฮาก็สิเป็นเกี่ยวกับลูกเสือหรือเปล่าเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง กินอิ่มแล้วก็เล่นเกม แล้วก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า